องุ่น
อันนี้โลละสองร้อยยี่สิบค่ะ จากสองร้อยห้าสิบนะ มันเหลือแค่เจ็ดโลแล้วไม่มีแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่มีวานของที่ไร่ตรงนี้
อันนี้เป็นไวน์ของที่ไร่เอง
ของของใช่ค่ะ
อ๋อจ้ะ
นี่ไวน์ขาวนะ
องุ่นกวนค่ะชิมได้ใช่ค่ะไวน์ขาวค่ะ แต่รสรสชาติไม่ได้หวานมากนะ คืออร่อยอ่ะ
อะไรกินมากเลยอ่ะ นี่สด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 แต่เราไม่ได้เก็บนะวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพาทุกคนมาชมสวนองุ่นนะคะไร่องุ่นมีสุขค่ะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีจ้า เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในสวนกันนะคะทุกคนเป็นต้นองุ่นแต่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่บรรยากาศทางเดิน ข้างๆก็จะเป็นองุ่นเยอะแยะเลยค่ะ แต่ข้างนอกนี้ยังไม่มีลูกค่ะชมองุ่นนี่ค่ะ ไปเลยค่ะ นี่องุ่นองุ่นองุ่นโหเยอะเลย เยอะเลย นี่ค่ะองุ่นเยอะแยะเลยอุ้ยเยอะมากเลย สวนองุ่นสวนองุ่นมีสุขนะคะ ทุกคนอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ นี่นี่ค่ะโอ้ยเยอะเลยอ่ะนี่ลูกเป้งๆเลยองุ่นไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในสวนกันค่ะนี่นี่องุ่นนี่นี่องุ่นน่าทานน่าทานทั้งนั้นเลยจ้าเนี่ยค่ะ เราก็จะอยู่ใต้ต้น ใต้ต้นองุ่นใต้กอองุ่นแต่ลูกเยอะมากเลยอะค่ะ แต่ก็ไม่กล้าเก็บชิมนะเนี่ยแต่เขาก็คงเก็บไปเกือบหมดแล้วอะค่ะ
ผ้าชุบเปลี่ยน
อุ้ยลูกเยอะ ลูกเยอะจริงๆ อุ้ยตรงนี้เยอะ อุ้ย เยอะตรงเนี้ย อุ้ย เยอะมากเลย อุ้ยตรงนี้เยอะ ลูกดกมากเลยอ่ะ อุ้ย ลูกเยอะมากเลยตรงนี้ มีแต่ลูกนั้นเลยอ่ะ โอ้ยสอนดิ ว้าย หลายแท้เนาะ สอนลูกองุ่นเด้ นี่ นี่นี่นี่องุ่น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  นี่ดูดิ น่ากินจังเลย นี่ นี่ <coughs> นี่นี่นี่ องุ่นติดต้นเลย <laughs> อยู่ติดต้นเลยดูดิ เยอะมากเลยค่ะทุกคน อุ้ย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  นี่ให้ดูอีกนะคะ นี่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  ดูดิ น่ากินมากเลยอ่ะ นี่สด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  แต่เราไม่ได้เก็บนะวันเนี้ย เหมือนกับว่ายังเก็บไม่ได้ปะ ประมาณนี้ดูดิ ดูดิ ดูดิ โอ้โห โอ้โห ดูดิ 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 เยอะมากเลยค่ะ ไร่องุ่นมีสุขนะคะ ทุกคนมาเที่ยวได้ค่ะ ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ จังหวัดราชบุรี ดีดิโอ้ยเยอะจริงๆเลย นี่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  โอ้ย โอ้ยสะอ่อนเดสะอ่อนเด โอ้ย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  บรรยากาศสวนองุ่นนะคะทุกคน นี่ ไม่ใช่ องุ่นก็ลูกไม่ค่อยเยอะแล้วนะตอนนี้ แต่วันนี้เรามาร้านกาแฟไม่เปิดนะคะ คาคาเฟ่ไม่เปิด เปิดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นวันหยุด แต่วันนี้เรามาวันธรรมดาค่ะ มันก็เลยไม่เปิด เนี่ยค่ะสวนองุ่น สวยจริงๆค่ะ สวยมากค่ะ นั่งมากเลยค่ะ อยู่หน้าสวนองุ่นเลย บริเวณก็ มาง่ายค่ะ ติดริมถนนเลยจ้ะ
อันนี้โลละสองร้อยยี่สิบค่ะ จากสองร้อยห้าสิบนะ มันเหลือแค่เจ็ดโลแล้วไม่มีแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่มีวานของที่ไร่ตัวนี้
อันนี้เป็นไวน์ของที่ไร่เอง
ของของใช่ค่ะ
อ๋อจ้ะ
นี่ไวน์ขาวนะฮะ
องุ่นกวนค่ะชิมได้ใช่ค่ะไวน์ขาวค่ะ แต่รสรสชาติไม่ได้หวานมากนะ คือ อร่อยอ่ะ
อะไร
ใช่ใช่
<laughs> ใช่
ก็ต้องก็ต้องโฆษณาของร้านสิเนาะ
นะ ใช
ไม่ตัวนี้ขายดีจริงๆ
่
คือถ้าทำออกมา คือบรรจุขวดประมาณสองสามวันก็คือจะหมดละ
อันนี้แพงไหมคะน้อง
สามร้อยห้าสิบบาท
อ๋อสามร้อยห้าสิบค่ะ ในในร้านก็จะมีพวก
แล้วก็มีเป็นพริกไทยองุ่นองุ่นกวนองุ่นอบแห้งอะไรค่ะจะเป็นของเราน้ำองุ่นสดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวพี่เข้าไปดูหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะพี่ เดินไปโดนเที่ยวกันได้ค่ะพี่
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ เนี่ยค่ะ สินค้าในร้านนะคะ อ่ะ มีองุ่นอบแห้ง อันนี้ก็จะเป็นไวน์ของไวน์ของทางไร่นะคะทุกคน น้องค่าเข้าไปชมนี่ คนละเท่าไหร่คะ
ไม่เสียค่ะค่าเข้าชมฟรีค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่เสียนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะน้อง
ค่ะ
ท่านนั่นนะ
มีต้นองุ่นขายด้วย
เออมันปลูกเนี่ย อันนี้
ถ้าเอาก็ต้องสองต้น
เป็นไรเรื่อยจังเลย
ก็ไปวางไว้แล้วก็ทำค้างให้
พื้นหน้าบ้านเขา
อืม
นะ
อืม
เอาขึ้นต้นมางาม
เราก็ได้ของกลับบ้านค่ะ นี่ค่ะ ไร่องุ่น ไร่องุ่นมีสุข จะมีป้ายบอกอะค่ะ นี่ค่ะ ไร่องุ่นมีสุขจ้า ฮะ